อืมมีอีกแล้วมีอีกแล้วโอ้หลายอยู่ตอนนี้
อืม
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
โอ้โอ้โอ้
เยอะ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 
ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้ใส่ใส่ใส่
ว้า สามตัว
ปลาสูตรก็มี
พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ทางหลังก็มีก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ใหญ่
โอ้จักตัวนี่ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ท้าวค่อล่อ ศิลาลาดครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องออกมาหาปลาครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่นี่แหละครับตะคองหม้องเก่าแล้วครับพี่น้อง ฝนเทิงฟ้าพุ่นพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนมืดตื้อๆมาแล้วพี่น้อง
มื้อนี้ต้องฟ้าวแหน่
ต้องฟ้าวๆจักหน่อยพี่น้องย้านฝนตกห่ำเนาะแดดก็ออกได้ฟังทางนี้
ฝนตกแดดออก
เออตะเว็นแจ้งจ่างป่างแต่พอมาทางนี้นี่มืดตื้อๆพี่น้องหมานรึบ่หมานน้อหว่านลงไปบาทแรกอุ้ยๆๆๆ
หน่อยได้อยู่
เป็นจั่งใดก่อนล่ะ
มีบ่
มีแวบ
เห็นแวบแวบ
ไม่มีอ่ะมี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 
มีบ่
มี
มีมีมีไปเบิ่งพี่น้อง ผมย่างลงมาในตะคองนำครับนี่
ได้ทั้งตัว
ฮะ
ได้ทั้งตัว
ได้ตัวหนึ่ง โอ้ไอ้ก่อนรุ่นรุ่นทอดรุ่นทอด
สองตัว
โอ้สองตัวมีฮอดปลาหมึกไอ้ก่อน
สวย
นี่สองตัว
อืม
อืม
หลุด
บายให้ก่อนหางเหียเด้อ
หือ
หางเหีย
อีก่อนสิหว่านนำบ่มื้อนี้
โอ้
อิหยังเขาละ
ยังว่ะ
แนมบ่ทันเลยว่าหั้น
ปลาบ่อนย่างดี
ฟ้าวแรงแหบ่แตกบ่รึจั่งใด
เป็นเหล็กแกบไปเลย
<laughs>
อิหยังวะปลาบ่อนบักอย่างงามหนึ่ง
โอ้ปลาบ่อนบักอย่างงามหว่านแหเป็นเลขแปดเขาล่ะฟ้าวแรงครับ
ว่าเนี่ยถ้าปลาบ่อนสิเป็นจั่งซี้
บ่ได้ตั้งหลักแม่นบ่เอ้าห่าเที่ยมันถูก
ตกใจไง แหก็บ่มี
อ้าถูกอีหลี
อ้าวมีเสย
ได้เหรอ
<laughs> เออหว่านแหเป็นเลขแปดถูกเสยไอ้ก่อน
โอ้งงเลย
เก็บเราเก็บเก็บเก็บฝนก็สิมาแล้ว
อิหยังวะ
ได้กลิ่นลมฝนเด้เขาล่ะเห็นบ่
ต้องฝุ่นแล่นเลย
เย็นเย็นมาอยู่พู้น
ไปให้ก่อน เตรียมทางแรงขึ้น มึงนี้กัดกันอีกแล้วโว้ ยางไว้ นี่ล่ะ
อืม เอ๊ะแล้ว มีแล้ว มีแล้ว
จับถือจับไว้อืม นี่ละนี่ละ โอ้หลายอยู่ตอนนี้
อืม
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
โอ้โอ้โอ้
เยอะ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 
ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้ใส่ใส่ใส่
ว้า สามตัว
กระสูก็มี
พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ทางหลังก็มีก่อน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
ใหญ่
โอ้จักตัวนี่
หนึ่งสองสาม
เออ
คือหมานแท้ท้าวค่อล่อนี่
ตัวใหญ่
อืมปลาสูตร นี่ปลาขาวรุ่นทอดเลยก่อน
อืม
ขอรอสั่นลงมาก่อน
มันคือบ่ลงไหม
จักตัวแล้วนั่นอยู่เทิงหั้น
สามสี่ตัว
พุ่นน่ะ ห้าตัวพู้นต้นบาทนี่รวมปลาสูตรอืม
ลงแม่ อุ้ย หัวลงหัวทางนี้ ไปบ้านปลา ยอม อืมบ่นั่นนี่หรอก ว่าอยู่มันคือจังอิหยังซุนๆแหน่
นกอิหยังไงก่อน
ฟังเพิ่นเด้อ ว่าไอ้บ่ว่าอีหลี ไอ้บ่ว่าอีหลี
เลาบ่กล้าลงน้ำดอกก็หรอกบ่ให้เลาลงดอกห่าเที่ยมันไปถูกหม้องเลิก เราถูกหม้องเลิกเรายังลอยออกมาได้เดะ ของเลาถูกหม้องเลิกนี่เรียบร้อยไปเลย ไปลุ้นครับไปลุ้นไปลุ้น
อ้ายขอตัวใหญ่ๆเด้อ ตึกมาแม่
ตึกไปตึกไป
นี่
อือ
ปลาเนี่ย ไปเสี่ยง ก้อนนะแม่
เหมือนก่อนแล้วอยู่ฟังพุ่น
เอาปลาให้แล้วจังไดวะ
เออ
ไอ้ก้อนหุ่นย่างงอมหุ่น
เอาปลดมาก่อนขอรอได้ไปให้เรา
ย้อนไปกับลงน้ำต่อแล้ว
เออ ไม่มันจะหลุดลงน้ำหมดไม่เอาเดี๋ยวเอาไปให้ มีอันนี้พร้อมบ่เนี่ย
มีอยู่แต่มันบ่มีผิด
ปลาเสี่ยม
ไอ้ตัวใหญ่ๆ
อืม
เออตา
ฮะ เดี๋ยวรอดูก่อน
บ้าเอาไปจังไดต้นมัน
มันก็แตกดีอยู่เดะล่ะเขาเลาะ
<laughs> วันนี้
เออ
ฟังนี้มันเข้าไปหยังนี่ อุตส่าห์ตั้งแหได้บักงาม ตึกแม่ ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกไปตึกแล้วตึกแล้ว
จับโดได้แล้ว นี่
หืมใส่เขาเลาะ
นี่
ใส่ล่ะ
พี่
ไปฟังพุ่น
โอ้ยต้มไร <coughs> นี่มันก็นี่มันข้อมือ
โอ้พุ่น ปลาขาว ขาดบ่นั่นเขาเลาะ รอดได้อยู่ ปลาขาวน้อยครับ ฝีมือน้องเคาะเลาะ
ตึกยัง มา เงียบดีดี
มีซีรีส์มาเดี๋ยวนี้ <laughs> มาตึกมาตักเลย
อยู่
บ่ตึกแต่ก็ได้อยู่ครับนี่
เป็นปลาน้อยเลยบ่ตึก
อืม บ่ถูกมือมันเป็นปลาตัวน้อย นี่เด้ขลอตัวหนึ่งขาวขาว
กระโดด
เออเอามามาทอดใส่กันนี่แหละแซ่บ ให้ปลาหยังก็เอาเบิดล่ะครับมื้อนี้ปลากระเดิดก็เอา ปลาคาบขวางก็เอาครับ ได้พอกินไปก่อน พอแล้ว
โอ้ย
ได้พอกินแล้วพี่น้องเดี๋ยวหว่านจักบาทสองบาทก็สิขึ้นแล้วล่ะครับ
คือเป็นจั่งซี้วะ
เป็นจั่งใดขะเลาะบาดนี้พู้นฝนมาพู้นขาวพากๆอยู่พู้นขะเลาะ ขะเลาะเบิ่ง
นี่ว่าบุ
ฝนมาแต่ทางพู้นขาวพากๆอยู่พู้น
บาดนี้บ่ตึกบ่ตักบ่มี
บ่ตึกบ่ตักบ่มี <laughs> บ่มีบ่หยังเลยบาดนี้ รอบนี้เป็นจั่งใดพี่น้องมาลุ้นช่วยกันครับ
เบิ่งข้อยบ่เดี๋ยวข้อยเฮ็ดให้เบิ่งซะ แนมมา
เขาเจ้าขับรถมานำทางเขาเจ้าแนมเบิ่งขะเลาะ บักน้อยน้อยนี่มันคือรู้จักหว่านแหวะสิว่าขะเลาะ
ว้าว อืมแหคือหลายแท้ บ่ได้ว่าปลาเดะว่าแห ใช่ล่ะ
ไม่ บ่มีครับพี่น้องมื้อนี้รอบนี้ แห้วอีกรอบหนึ่งแล้ว
เอาเมื่อไรยังไม่ตกเลย
อืม พื้นน้อยอีหลีว่าเขาเหรอ พื้นน้อยอีหลี
แม่นมันน้อยแรงหว่านบ่เป็น
โยนแห้งบ่ได้เลยตอนนี้
โยนแรงก็เหลี่ยมไปเลยแหล้ว
ไม่
มากู เขารอดได้เขารอดได้
รอได้บ้างรอบนี้
รอดได้
โอ้
ไอ้ต้องหาตัวใหญ่ๆเลยตัว
แหสำหรับปลาใหญ่ตัวนี้
แม่น ไอ้คิดเบิ่งติล่ะ
อืม
ปลาคอ มันติดที่แรกก็ติดแหตัวนี้ล่ะ แล้วเขาก็จับบ่ทันออกก่อน หว่านไปตั้งจนเมื่อยว่าสิหว่านล้างแหกลับบ้านมาสุดท้ายเพิ่นหว่าน หว่านล้างแหมา ติดตัวเลยเลยอยู่ในแหตัวนั้น
อืม
หว่านไปจนเมื่อยเว้ย
มาแล้ว
มันสิได้มาจานว่าล้างแห ไอ้ว่านฟังนี้ โอ้กล้องเกือบหล่น
อันนี้มันจับง่ายนะไอ้แหมันใหญ่
เรียนใกล้จ้ะ
ทำไมมันหล่นลงตรงนี้เลยอ่ะ
แหมันน้อยเองสไลด์ตัวนั้น ไอ้จับบิดพร้อมนั่นน่ะ
เออ โอ้โอ้โอ้ ได้มาก
ไม่
ไม่รู้
ปกติ
โอ้ได้เชย
โอ้
ดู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 
ได้เลย
ปลาไอ้ต้นจับไปเด้มันบ่แม่นแหห่าวเด้
ได้เลยเดี๋ยวขอ
อืม
โอ้โห
เดี๋ยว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 
ธรรมดา
ว่านี่ฮะดิดได้เลย เอาฟังฟังก็หมื่นเลย
โยนแหลงน้ำในปลา
เออเอา โอ้
หวังว่าตาสิบ่บอดเนาะนี่
เออโอ้ตัวใหญ่บ่มเด้ขอละ
ตัวใหญ่ก็เพิ่ม
แม่น ถ้าตัวน้อยบ่อยู่เด้น่ะ
เออ
ต้นเขาก็ยันกล่องอายมันหล่นน้ำ
อืม แล้ว
มาเบิ่งปลา
อืม
ไปมาเบิ่งเบิ่ง
มันหันนั้นโยนลงไปมันเกือบหลุดไปนำ
ต้องตึงกัน
เอา
ฮะ
ตัวใหญ่ไปตรงกัน
ตัวใหญ่ของเราอีกเหรอ
โน่นโน่นโน่นเลยนะ
อืม
มาเรียมาเรีย
ตึกแหท่ามกลางสายฝนครับพี่น้อง
ลงไปแหม
เนาะ
มันอยากถือขึ้นตัวนั้นมาเดียวนี้เครื่องตัวเครื่องอันนั้นเลยเดี๋ยวนี้
อืม อืม โอ้มี
มีอีกบ่
นี่มีตัวนี้
อ้าว
ตัวเล็ก อืมตัวใหญ่
อืม
สองตัว
นะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
<laughs> ฝนก็ตกลิ้นๆล่ะของมัก
อืม
พอเดาว่าบ่ค่อยออกเนาะ พอเดาจังซี่
ออก
<laughs> แล้วเขาก็สิเอาอีหลีบ่ออก ตึกไหมตึกไหม
น่ะอืม
โอ้โหมีอีกแล้ว
อืม ดงเดงดงเดงเลย ฝนรินรินมาหว่านลงไปก็ได้ปลาเลยข้อล่อ
อยู่หม้องใดกันเนี่ย
อืม
มันจะออกได้บ่มื้อนี้
ไอ้จับประตูหน่อย
อืม <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆอืม
ตัวใหญ่ก็มีอยู่ ตัวรุ่นทอดก็มีก่อน
อืม
ใส่เบิ่งกะดูของตัวปลากันน่ะ
อืม อืม
โอ้แนมบ่เห็นดอกมันต้อง เออ แนมบ่ค่อยเห็นปานใดดอกครับพี่น้อง ต้องไปเทออกพู้นน่ะ สดสดเลยครับดิ้นดองดังดองดัง โอ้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 
<laughs> บ่แม่นไอ้ก่อน
อืม
อืม
อิหยัง
ปลาดุกบ่เป็นหยัง ปลากับของนี่เป็นเลย
อืม
นายย้านปลาเข็งก่อนปลาดุกอีก
อืม
นี่บ่เนาะ แต่อย่างน้อยก็รู้ละมีปลากระป๋องโอ้มีเลย
ปลาขาวบ่
ปลาอัน
ปลาเสี่ยม
ปลาเสีย
มันมีหนวดด้วยนะ
ปลาเสี่ยม <laughs> ปลามีหนวด
ปลาเสียมมันบ่ตอดดอก
มันมีหนวดพร้อมไอ้ก่อนวะ มันบ่แม่นปลาดุกดอกไอ้ก่อน
<laughs> บ่แม่นไปดึงแหขาดเด้ก่อน ปลาให้หยัง ปลาข้างใบบัว
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
อ่า
สองตัว
ตัวเดียว
สองตัวตัวปลาดัน
ใส่สองตัวบ่เห็นตัวเดียว ใส่ก่อนแล้วว่าสองตัว สงสัยเราเห็นหางกับหัว
ใช้ชีจับ
<laughs> ไอ้ก่อนเราเห็นหางกับหัวมันเราเอาสองตัว อืมก่อนขอรอขอรอขอรอระวัง เอาให้มันออกมาก่อน ไอ้ก่อนเออเอาถุงมาใส่ใกล้ๆ นั่นนั่นนั่น โอ้ยขอรออย่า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 เสี่ยงอย่าเสี่ยง เออเอามันออกมา ไอ้ก่อนถุงมากันเร็ว ตรงตรง อืม แน่นอนอีหลีเนาะขอรอเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพากันเดินทางกลับบ้านเนาะครับเนาะก็ได้ปลาพอกินใส่ก่อนปลาเรา นี่โอ้ยมันอยู่ในนี่คือสิแนมเห็น
ข้างใน
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอยู่เรือนครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปครับพี่น้องอย่าลืมนะครับถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจกดติดตามช่องท้าวค่อล่อ ศิลาลาดไว้นะครับพี่น้องไว้ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆของน้องนัทเนาะครับเนาะ ลาครับพี่น้องกลับบ้านครับจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อืมของเก่าเลย
มาครับพี่น้องฮอดเรือนแล้วครับมาเบิ่งปลาครับ
ไปยามใดก็ได้คือเก่า
หมานอยู่เด้อล่ะค่อล่อหมานอยู่หมานอยู่ พู้น แล้วแลงอยู่ครับพี่น้อง ตัวสวยๆครับ ตัวทอดก็มีตัวนึ่งก็มีตัวย่างก็มีครับ
แมวตัวใดปะ มันทำเป็นนั่น
โอ้โห
ไปหน้าได้แมว
อันนี้ปลาดุกอ่ะ
อืมปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยมมันบ่มีเงี่ยง
มีอยู่มัน
อ่า
ปวดบ่เจ็บบ่เจ็บบ่ปวด บ่มันปวดบ่เจ็บมันปวด
เอาเอามีอยู่เสด็จเลย
มีอยู่มันปักบ่ปวด
เออมีอยู่บาดเดียว
มันปักบ่ปวด จับมันดีๆโลดมันปักบ่ปวดดอก
ไม่คือปลาเข็งปักนี่บ่
โอ้ยบ่ทันเห็นมันปักจักเที่ย
อืม
โฆษณาขาดเคินเลย
สวยๆครับพี่น้อง
ไม่ใช่หรอก